พี่ช้างมันมีผีพี่
ผีน่ะมันไม่มีจริง
ช่วยด้วยครับหมอผีพี่ผมโดนผีลากเข้าไปในตู้เย็นนะครับ
เฮ้ย ไอ้ผีไอ้
กูผิดอะไรเนี่ย อาจารย์ผมยอมเป็นผีก็ได้เอาผมเข้าไปอยู่ในตู้เย็นเถอะ
เฮ้ย ไอ้แกไม่ใช่ผีนี่ แล้วแกไม่บอกฉันเนี่ย
ก็ดูอาจารย์ดิตีติดขี้เอาขี้เอาอ่ะผมจะพูดตอนไหนเล่า
ลุกขึ้นมา
ครับ
เฮ้ยแล้วผีมันอยู่ไหนวะไอ้หนู
มันอยู่ในตู้เย็นนะอาจารย์ มันจับพี่ผมไปอ่ะอาจารย์จะช่วยพี่ผมนะ
ได้ งั้นแกนั่งตรงนี้ ไปนั่งตรงนี้
เฮ้ยทำไมผมต้องนั่งตรงนี้อาจารย์
แกเป็นตัวล่อมันออกมาไง
เอาแล้วถ้ามันจับผมมันดึงผมเข้าไปอ่ะผมทำยังไงอ่ะ
ไม่ต้องกลัวฉันอยู่ตรงนี้ฉันคุ้มครองแกได้เว้ย นั่งไป เฮ้ย
โอ้ย อาจารย์
ไป
ผีมันออกมาตบหัวผมอาจารย์
ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย เฮ้ยกวนจริงฉันจะสวดใหม่
โอ้ โอ้ยโอ้ อาจารย์มันตบผมอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยไหนล่ะไม่เห็นมีเลย มันยังไม่ออกมาหรอกเดี๋ยวสวดไหม
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ระบม โอ้ยรอบนี้แฮตทริกเลย อาจารย์มันตบผมอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยจะให้กวนฉันอยู่วะ ฉันสวดมันจะได้ออกมา
อาจารย์
ฮะ
ผมว่าเราเปลี่ยนวิธีเถอะนะวิธีนี้ไม่ได้ผลหรอก
เฮ้ย
อาจารย์เราทำไงดีอาจารย์
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ต้องเจอกับน้ำมนต์ปลุกเสกเว้ย เฮ้ย นี่ พกมาในย่ามเรียบร้อยเว้ยน้ำมนต์ปลุกเสกอยู่ในปืน Nerf นี้เรียบร้อยแล้วเว้ย
จัดการเลยอาจารย์
แก ไปนั่งล่อมาข้างหน้าเว้ยไป
เฮ้ยอาจารย์โอ้ยอีกแล้วเหรอ
ไป นี่ จะสวดมันออกมาเว้ย
อาจารย์ เฮ้ยอาจารย์เราชนะแล้วอาจารย์
แกน่ะได้ตายไปแล้ว อะไรนะ
อะไร อาจารย์
เฮ้ยเฮ้ย
อาจารย์
เฮ้ย
อาจารย์ทำไมมันก็มีเหมือนกันนะอาจารย์
เฮ้ยมีน้ำมนต์ปลุกเสกมันเล่าได้ไงวะ
โอ้ยโอ้ยเข้าตาเต็มเลย
เฮ้ยสงสัยน้ำมนต์มันจะไม่ได้ผลเว้ยอย่างนี้ต้องเจอ แป้งปลุกเสก
โอ้ อาจารย์แล้วมันจะได้ผลเหรออาจารย์
เฮ้ยฉันป่าบผีมาเยอะแล้วเว้ยมันก็ไม่ผลเว้ย แก ไปล่อมันตรงนี้ไป
เฮ้ยไม่เอาอาจารย์โอ้ยอีกแล้ว
ไป ล่อมันไว้
แล้วผมต้องทำยังไงอะอาจารย์
เฮ้ย แกอยู่เฉยๆเดี๋ยวฉันจะเรียกมันออกมา
เฮ้ยอาจารย์ได้ผลจริงด้วยอาจารย์ ไอ้ผีนางโง่ ผีกระจอก อาจารย์ทำไมมันก็มีแป้งเหมือนอาจารย์อะ
เฮ้ย หรือว่าก่อนตายมันจะเป็นหมอผีนะอาจารย์วะ เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย
อาจารย์ อาจารย์ทำไงอะอาจารย์
เฮ้ย อย่างนี้มันต้องเจอวิธีนี้เว้ย เฮ้ย แกใส่ไป
โอ้ อะไรเนี่ย
ไปแกไปนั่งตรงนั้นเลย นี่ เดี๋ยวพอฉันนับ1 2 3แล้วแกก็ ใส่มันเลยนะเว้ย
โอ้ได้
พร้อมนะ1 2 3
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
อาจารย์ทำไมมันตีผมคืนอ่ะอาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยฉันลืมไปว่ะมันก็เป็นผีเหมือนกันนี่ว่ะ
โอ้โหอะไรเนี่ย อาจารย์ทำไงดี
เฮ้ย อย่างนี้มันต้องเจอของปลุกเสกอย่างเว้ย
อะไรเหรออาจารย์
แกเคยเห็นควายธนูไหม
เค
แน่แต่ฉันไม่มีแล้วว่าควายธนูอ่ะฉันมีแต่นี่เว้ย
ย เฮ้ย
ตุ๊กแกธนูเว้ย เดี๋ยวฉันจะโยนเข้าไปให้มันกัดผีตัวนั้นเว้ย
อ๋อ
แก ไปข้างหน้าเลยไป
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวแกเปิดนะเดี๋ยวฉันจะโยนตุ๊กแกธนูของฉันอะเข้าไปกัดมันข้างในเว้ย เอาเลยนะ1 2 3
เฮ้ยอาจารย์ มันนิ่งใหญ่เลยอาจารย์ อาจารย์มันนิ่งแล้วสงสัยมันไปแล้วแน่เลยอะ อาจารย์แล้วผมก็เปิดตู้เย็นเลยใช่ไหมอะ
เปิดเลยเว้ย
อาจารย์ทำไมมันมี ตัวใหญ่กว่าอาจารย์อีกอะ อาจารย์ช่วยหลายวิธีแล้วนะไม่เห็นจะได้ผลเลยอะ
เฮ้ยมันเฮี้ยนจริงๆเว้ย อย่างเงี้ยมันต้องเจอท่าไม้ตายเว้ย
ฮะทำไม่ตายเหรออะไรอะอาจารย์
เน่ ชุดโกโกวาเว้ย ถ้ามันเล่นเกมกับฉันแล้วมันแพ้มันจะต้องถูกกำจัดเว้ย เดี๋ยวฉันเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะ
ได้ โหอาจารย์โคตรเท่เลยอ่ะ สุดยอดสุดยอด
ว่าแล้ว มาเต้นสักเพลงกันเว้ย
ได้
มาแล้วลูกจ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อหนีได้
สุดยอดเลยจ้าเลย
พอแล้วสนุกกันมากแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม AEIOU กันเว้ย แกต้องเล่นด้วยนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
คนจะได้ครบไง
โอ้ก็ได้แล้วผมต้องทำยังไงอ่ะ
ไปแกไปนั่งตรงนู้นแกเริ่มรู้เลย
อุ้ย อีกแล้วเหรอ
เอานะเล่นนะ AEIOU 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 เฮ้ย เห็นนะเว้ย กูเล่นดอ
เดี๋ยวก่อน
ถูกกำจัด
เดี๋ยวก่อนอาจารย์เดี๋ยวก่อน ไม่
เฮ้ยเจ้าผี แกเป็นผู้ชนะ
คดีพลิก
เสร็จภารกิจแล้วกลับบ้านดีกว่า โกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่หนูได้ โกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่มีสีดา